สวัสดีครับอยู่กับช่อง Dream service mdf ครับวันนี้พบกับ สปาร์คนาโนนะครับมีอาการคือ คอมโยกนะ เนี่ย คอมโยกไปโยกมาแบบนี้ สาเหตุเนื่องจากบูทอันนี้ไม่ใช่บูทนะครับยางมันสึก เวลา เราจะแก้ไขนะครับผมแนะนำเลยให้ไปหายางในมาเนี่ยยางในแบบนี้ไม่ใช่ยางในยางนอกครับ มีของมอไซค์ก็ได้นะครับของรถยนต์ก็ได้ตัดให้มันเป็นแผ่นแบบนี้นะ ตัดเป็นแผ่นแบบนี้หลังจากนั้นก็ใช้ดอกสว่านนะครับเจาะให้มันเป็นรูนะครับเพื่อที่จะทำทดแทนไอ้ตัวนี้นะครับ รับรองแข็งโป๊กแน่นอนนะไม่มี ยุ่ยแน่นอนนะฮะคือทำครั้งเดียว ใช้ได้อีกนานนะครับจบยาวๆเลยนะไอ้ตัวนี้มันเป็นยางแบบนี้มันคือถ้าหากเราเอามาเปลี่ยนใส่มันจะได้ไม่กี่ปีนะฮะได้ไม่กี่ปีเดี๋ยวมันก็หลวมอีกแล้วเรา ใส่ยางในครับคือเนื้อยางมันดีกว่านะครับ มันจะ ยังไงล่ะ ยางมันจะ อายุการใช้งานเนี่ยมันยาวกว่าไอ้ตัวนี้แน่นอนนะฮะคือหลายๆคันก็ทำไปจบนะฮะ เดี๋ยวผมจะเจาะ เราตัดเสร็จนะครับหลังจากที่เจาะรูเสร็จก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ ดอกสว่านเนี่ยเอาดอกโตนิดนึงนะครับ เห็นไหม เนื้อยางมันดีกว่ากันนะ ดีกว่าไอ้พวกนี้เลยตัวนี้มันจะยุบ ก็ให้เอาใส่นะครับบนล่างเหมือนกับที่มันมากับมันนะครับ เอาลงแบบนี้ปุ๊บ ก็ให้เรากดลงเลย ชึบ กดลงครับ ฝั่งนี้มันก็จะมาแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็กดลงเหมือนกันนะ
มาแล้วมีแต่โรงเรียนคือมีทางบ่คุยอีก
เอาใส่บนล่างแบบนี้นะฮะ นี่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างแบบนี้แล้วก็ขันอัดให้แน่นเลยนะครับแน่นชัวร์นะแน่นชัวร์ฝั่งนั้นก็ทำเหมือนกันเดี๋ยวมาดูหลังจากที่ขันน็อตเสร็จนะฮะ ขันน็อตเสร็จว่ามันจะแน่นจริงหรือเปล่า เสร็จแล้วนะครับแน่นปุ๊กเลย นี่ฮะ โยกไม่ไปเลยนะครับโยกแทบไม่ไปเลย แข็งโป๊ก โอ้โหสุดจัดครับ ใครที่ มีปัญหาไอ้ตรงนี้อยู่นะครับก็ทำแบบนี้ก็ได้นะ ตัดยางนอกนะครับมาใส่ยางนอกมอไซค์เนี่ยมาใส่นะครับแข็งโป๊กเลย สำหรับ EP นี้ต้องขอลาเพื่อนไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ